เนาะเอาเมล็ดแต่ว่า มันหนาวมากค่ะเพื่อนน่าจะไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะก้อยจาก Koy Garden นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นนะคะที่ก้อยจะพาไปเก็บกะหล่ำดอกเป็นกะหล่ำดอกสีม่วงสีขาวนะคะ จะมีเยอะขนาดไหนเดี๋ยวไปเก็บกันเลยค่ะ สำหรับผักต่างๆในสวนของก้อยจะปลูกเป็นแบบอินทรีย์ค่ะโดยใช้วิธีการธรรมชาติใช้ปุ๋ยธรรมชาติไม่ใช้ปุ๋ยสารเคมีหรือว่าไม่ใช้สารเคมีอื่นๆในสวนเลยนะคะซึ่งตอนนี้ก้อยก็ได้มีผลผลิตเป็นกะหล่ำดอกค่ะกะหล่ำดอกก็จะมี2อย่างนะคะที่เก็บได้ในตอนนี้ก็คือกะหล่ำม่วงกับกะหล่ำสีขาวค่ะ เดี๋ยวก้อยจะเก็บเป็นกะหล่ำดอกสีม่วงไปด้วยนะคะ เอาไว้ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะโดนน้ำค้างแข็งกัดเนาะแล้วก็จะกินไม่ได้เดี๋ยวก็จะปลูกใหม่ในช่วงของปีหน้านะคะตอนช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ ตอนนี้หนาวมากค่ะเพื่อนเอาไว้ดอกคงจะไม่ไหวละเดี๋ยวก็จะตัดเลยเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราแกะเชือกกันก่อนนะคะที่มัดไว้เนาะ แกะเชือกออกเลยค่ะ เชือกอันนี้ก้อยมัดไว้ป้องกันไม่ให้มันโดนน้ำค้างแข็งกัดนะคะดูสิคะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ดูมันกัดจนแบบว่าใบมันกรอบเลยนะคะนี่ ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาดอกเนาะเอาเมล็ดแต่ว่า มันหนาวมากค่ะเพื่อนน่าจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปทำอาหารเลยแล้วกันตอนนี้ยังกินได้อยู่นะคะ โอเคเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะใหญ่มากใหญ่มากเห็นไหม ให้ดูดอกใหญ่มากเดี๋ยวปีหน้าปลูกใหม่ค่ะ นี่ปลูกใหม่บรอกโคลีแบบสีม่วงนะคะปีหน้าปลูกใหม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะใช้มีดนะคะตัดไปเลยค่ะตัดไปเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปเล็มออกที่บ้านนะคะ แข็งนิดนึง โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะได้แล้วนะ นี่เห็นไหมคะ ปลอดสารโดยแท้จริงนะคะมีรอยแมลงกินด้วยโอเคเดี๋ยวก็จะเก็บไปก่อนเดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะได้แล้วค่ะบรอกโคลีสีม่วงหรืออีกหัวหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะมัดอยู่ เดี๋ยวค่อยมา จัดการต้นนะคะ โอเค ชุบ ได้แล้ว วางเลย อันนี้เป็นกะหล่ำดอกนะคะ กะหล่ำดอกที่ก้อยตั้งใจว่าจะเอาเมล็ดนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า ดอกมันช้ำ มันโดนน้ำแข็งอะนะคะ เมื่อคืนเนี่ย ดอกมันช้ำหมดเลย ดอกมันช้ำมากๆเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ดอกช้ำ ดอกมันออกช้ำๆอ่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บไปเลยแล้วกันนะคะ คงไม่เอาเมล็ดแล้วค่ะต้นนี้ เพราะว่า น่าจะไม่สำเร็จนะ ถ้าดอกมันช้ำแบบนี้ เวลามันหายมันโตแล้วนะคะ มันก็จะ ได้เมล็ดน้อย หรือว่าอาจจะไม่ได้เมล็ด อาจจะเน่าเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บไปเลยแล้วเดี๋ยวก็ค่อยปลูกกะหล่ำดอกในช่วงของฤดูใบไม้ผลิ ในช่วงของปีหน้าเนาะ ต้นปีเนาะ แล้วก็ ปลูกยาวๆเลยค่ะ เอาเมล็ดเลย โอเค เดี๋ยวก้อยจะตัดเลยนะคะ เดี๋ยวแกะเชือกก่อน เชือกอันนี้เอาไว้ห่อผัก ได้อีก อันนี้ตัดเลยนะ ตัดเชือกก่อน ตัดเชือกออก มีอีกเชือกหนึ่งเอามัดตรงไหนเนี่ย อันนี้ ดึงเชือกออก โอเค เสร็จแล้วก็จะตัดเลยนะ นะคะ ได้แล้วค่ะ ตัดแล้วเนาะ ชุบ นี่ เห็นไหมคะ หัวใหญ่อยู่นะ เสียดายจังเลยอะ อยากได้เมล็ดก็ไม่ได้นะคะ โอเค สำหรับวิธีการปลูกกะหล่ำดอกสีม่วงแบบนี้ก้อยก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะแปะไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะปลูกค่ะ ก็จะมีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนในการปลูกมากมายเลยนะคะ ถ้าสงสัยติดขัดตรงไหนก็สามารถถามลงไปในกล่องคอมเมนต์ได้ หรือเพื่อนๆจะเข้าไปคุยกันในกลุ่มของการปลูกผักใน Facebook ก็ได้ค่ะ ก็จะแปะลิงก์การสมัครเข้ากลุ่มฟรีให้นะคะ อยู่ในกล่องรายละเอียดด้านล่าง แล้วก็อยู่ในกล่องคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังกินอะไรอยู่ครับ
สลัด
สลัดเหรอ ไหนมาดูซิ เก่งชอบกินผักเหรอ
อืมใช่
โอ้ อะให้กิน อ้าวสโกยไหนอ่ะ อ๋อ
ทำได้
อ๋อ เออเธอขอบคุณครับ กินเลยลูกกินเลยลูก
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ